ท่านก็ตามว่าโลกวันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ประเทศเราบ้างเขาเป็นยังไง อันไหนที่เราแย่กว่าอันไหนที่เราดีกว่า ท่านพูดเหมือนกับแย่ไปซะทั้งหมด ผมว่าไม่ใช่อะผมไม่ได้โกรธอะไรท่านเลยนะที่พูดมาเนี่ยจะแพงจะจนจะพังจะอะไรทั้งแผ่นดินก็ว่าไปเถอะ นะ เอาเข้าเรื่องว่าจากที่ได้ฟังญัตติที่ผ่านมานั้นก็ย้อนไปในปีหกสี่ก่อนแล้วกันนะ ถ้าจำก็ได้เราก็ทำกันมาได้ดีจนถึงยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามโควิดก็เข้ามาอีกระลอกหนึ่ง รัฐบาลเป็นคนเข้ามาหรือเปล่าโควิดเนี่ย ก็ไม่ได้เอาเข้ามานะ รัฐบาลต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะในเรื่องของการบริหารสอบไปทางทุจริตส่งผลกระทบต่องบประมาณอย่าพูดคำนี้กับผม หากว่าไม่มีหลักฐาน ไม่มีคดีความที่ทำให้เกิด ความไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ผมยืนยัน ผมเข้ามาตรงนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้และวันต่อๆไปถ้าผมยังอยู่ผมจะไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด ทั้งนโยบายเจตนารมณ์ ตัวผมที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้มีอารมณ์อะไรเลยเนี่ย นะผมไม่ได้โมโหอะไรทั้งสิ้นแต่ผมจะต้องรีบพูดหน่อยผมเรื่องมันเยอะไง ไม่ว่าจะแพงว่าจะจนจะพังทั้งแผ่นดินแรงพูดเนี่ย ผมรับได้หมดอะนะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างเล่นกันคนละบทบาทอยู่แล้วผมเคยคุยกับท่าน ครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าผมเข้ามาในสภาเนี่ย ควรจะวางบทบาทให้เหมือนกับรามเกียรติ์ นะคือผมคงเล่นฝ่ายบท ทางพระรามพระลักษณ์อะไรทำนองเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเล่นเป็นบททศกัณฐ์แต่ท้ายสุดรามเกียรติ์ก็รู้อยู่แล้วว่าทศกัณฐ์เป็นยังไงตอนท้ายประเทศไทย ใหญ่กว่ารามเกียรติ์เยอะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ รัฐบาลก็ทำทุกมิตินั่นแหละ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะนะโดยเฉพาะยิ่งในสถานการณ์ในช่วงนี้ มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติใช่ไหม
คำที่เขาใช้อะค่ะ
ก็ถามสังคมดูแล้วกันสิสื่อว่าไงแรงป่ะล่ะ สังคมว่าไงประชาชนว่าไงมันใช่เวลาหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน อย่าให้พระรามต้องแผงสอนบ่อยนะก็แล้วกัน ถ่ายจังไงลูกฉันเนี่ย
ครับครับพี่
พอแล้วครับ
ได้ได้พี่
เดี๋ยวมา เย็น เราช่วยฟังหน่อยว่ามันจริงไม่จริงนะที่เขาว่าเนาะ
รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่ไร้วิสัยทัศน์ แก้ไขปัญหาเนี่ยแก้แบบเฉพาะหน้าไปวันๆไม่มีการวางแผนล่วงหน้าไม่มีการดำเนินการแบบ preventive คือการป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิด เห็นได้จาก แนวการพูดของนายกรัฐมนตรีในหลายครั้งหลายวาระ เช่นเรื่องราคายางพาราเกิดปัญหาให้ไปขายดาวอังคารข้าวปลูกไม่ได้ให้ไปปลูกหมามุ้ยน้ำท่วม ให้ไปเลี้ยงปลาล่าสุดบอกว่าให้ครัวเรือนนึงเนี่ยไข่มันแพงใช่ไหมไปเลี้ยงไก่ครัวเรือนละสองตัวท่านเนี่ยเป็นศูนย์กลางของปัญหาโดยพลเอกประยุทธ์นี่แหละครับเป็นศูนย์กลางของปัญหาทั้งมวล วันนี้เนี่ยความมั่นใจต่อตัวท่านในการที่จะนำพาเศรษฐกิจมันไม่เหลือ วิสัยทัศน์ท่านไม่มีความรู้ความสามารถท่านไม่พร้อม วิธีการเดียวครับ มีให้เลือกสอง สอง สองตัวเลือกหนึ่ง ท่านลาออกให้สภาดำเนินการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ หรือสองยุบสภาครับ ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินท่านบอกว่าเปลืองงบประมาณในการเลือกตั้ง ท่านประธานครับอยู่มาเจ็ดปีเนี่ยนะครับใช้เงิน สร้างหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้นห้าล้านล้านบาทเนี่ยปีหนึ่งตกเฉลี่ยเจ็ดแสนล้านบาท เป็นวันเนี่ยนะครับหารเป็นวันเนี่ยเฉลี่ยตกวันละ สองพัน ล้านหยุดสร้างหนี้แบบพลเอกประยุทธ์สองวันเนี่ยนะครับได้เงินเลือกตั้งแล้วครับ สี่พัน ล้าน ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะใช้เงินงบประมาณมากเพียงไรก็ตามมันไม่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเท่ากับการที่พลเอกประยุทธ์จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปครับ
ต้นเหตุ คือตัวท่านนายกครับ หยุดเถอะครับหยุดไม่ให้ประเทศนี้เลือดไหลออกจนซีดจนตายไป หยุดเถอะครับ หยุดทรมานพี่น้องประชาชนความล้มเหลวจนปัญญาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ อันนี้มี สภาพปัญหาเกิดขึ้นเป็นข้อที่จริงที่เกิดขึ้นครับพี่น้องประชาชนตกงานไร้งานทำ เป็นความผิดพลาดจากมาตรการลด หรือการบริหารราชการแผ่นดินของ ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะ เมื่อประสบกับภาวะวิกฤต เรื่องโรคระบาดโควิด ท่านใช้มาตรการที่ผิดพลาดบกพร่องญัตตินี้นะครับเป็นญัตติ แพง ทั้งแผ่นดิน จนทั้งแผ่นดิน พังทั้งแผ่นดินครับ ผมสรุปสั้นๆคือ แพงจนพังทั้งแผ่นดิน ในชีวิตของการเป็นผู้บริหารของท่านในระบบรัฐสภาระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข ท่านบริหารด้วยอำนาจพิเศษที่เราเรียกว่าเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเผด็จการนะท่านประธาน ถ้าท่านไม่แก้ตรงนี้เนี่ยบ้านนี้เมืองนี้อยู่ต่อไปไม่ได้ครับมันจะพัง พังทั้งแผ่นดินท่านประธานครับ
วันนี้ร้อนแรงนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่มีการอภิปรายแบบไม่มีการลงมติ แต่ว่าต่อให้จะเป็นการอภิปรายแบบไม่มีการลงมตินั้น อาวุธหนักที่ฝ่ายค้านถล่มรัฐบาล หรือแม้กระทั่งข่าวลือทางการเมืองที่ว่อนสภาเรื่องจะมีการยุบสภานั้นถือว่าเป็นสัญญาณการเมืองที่ผิดปกติทั้งสิ้น เช่นเดียวกับการซื้อสสซึ่ง มีข่าวว่อนสภาอีกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้บรรยากาศที่สภาเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับพลเอกประยุทธ์ปรากฏตัวในช่วงแรกเหมือนกับว่าจะไม่มีคนของรัฐบาลหรือสสออกมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ในที่สุดนั้นก็มีรายงานว่าพลเอกประวิตรนั้นสั่งการให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคพลังประชารัฐทั้งหมดคอยไปต้อนรับประยุทธ์เมื่อประยุทธ์มาถึงสภานะครับทำให้ใบหน้าพลเอกประยุทธ์เมื่อเข้าสู่สภาที่ตอนแรกเต็มไปด้วยความหงุดหงิดตึงเครียดนั้นดูจะผ่อนคลายอารมณ์กันขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังมีอาการของความไม่พอใจ เดินคุยกับนักข่าวแบบคนไม่มองหน้าเคร่งเครียดมึนตึงราวกับคนที่ตอนเช้าเข้าห้องน้ำอาจจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายระบายท้องไม่ปกติซึ่งทางออกคือกินกาแฟ Voice ที วี สีเขียวจะแก้ปัญหาให้กับพลเอกประยุทธ์ได้นะครับแต่ว่าบรรยากาศในสภาวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เข้มข้นดุดันเพราะว่าทั้งพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคเสรีรวมไทยนะครับหรือว่าพรรคประชาชาติหรือว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณหรือแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลนั้นระดมอาวุธหนักถล่มพลเอกประยุทธ์ไม่มียั้งนะครับวันนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนั้นถือว่าเป็นการประเดิมบทบาท ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกของคุณหมอชลน่านนะครับในอดีตนั้นเป็นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์หลังจากนั้นเพื่อไทยเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนภายในหมอชลน่านขึ้นมาเป็นนะครับเป็นการอภิปรายในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยใหม่ครั้งแรกซึ่ง หมอชลน่านนะครับก็อภิปรายได้อย่างดีเยี่ยมนะครับมีการพูดถึงปัญหาความยากจนปัญหาของแพงปัญหาเศรษฐกิจพังหรือพูดง่ายๆคือปัญหาแพงจนพังทั้งแผ่นดินนะครับในกรณีของพรรคเพื่อไทยก็จะโฟกัสไปที่เรื่องนี้ว่าพลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจไม่ชอบธรรมเอื้อประโยชน์ไม่เห็นหัวประชาชนนะครับใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องเรียกร้องพลเอกประยุทธ์ออกไปยิ่งอยู่ปัญหาประชาชนยิ่งพังพินาศนะครับจุลพันธ์จุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ขยี้ประเด็นนี้เช่นเดียวกันว่าประยุทธ์เป็นนายกแปดปีเศรษฐกิจพังทั้งแผ่นดินนะครับแนะสองทางเลือกให้ลาออกไปนะครับเพราะฉะนั้นธีมของเพื่อไทยชัดเจนว่าเป็นอย่างที่มีการพูดกันไว้ว่าจะโฟกัสไปที่เรื่องเศรษฐกิจนะครับความล้มเหลวในการแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนต่างๆนานานะครับคุณจุลพันธ์พูดประเด็นหนึ่งดีนะครับบอกว่าการที่ประยุทธ์บอกว่าไม่ยุบสภาเพราะมันเปลืองตังค์นั้นคุณจุลพันธ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่มาเจ็ดปีสร้างหนี้สาธารณะนะครับห้าล้านล้านบาทเฉลี่ยแล้วพลเอกประยุทธ์สร้างหนี้ปีละเจ็ดแสนล้านบาทเฉลี่ยแล้วพลเอกประยุทธ์ล้างผลาญเงินสร้างหนี้วันละ สองพัน ล้านบาทนะครับคุณจุลพันธ์พูดว่า ถ้าเอาแบบนี้นะครับประยุทธ์หยุดสร้างหนี้สองวันก็ได้เงินจัดการเลือกตั้ง สี่พัน ล้านบาทแล้วดังนั้นอย่าอ้างว่าไม่ให้เลือกตั้งเพราะเลือกตั้งมันเปลืองถ้าประยุทธ์ลาออกยอมให้มีการยุบสภาเพียงแค่สองวันนั้นก็ประหยัดเงินในการสร้างหนี้เอาเงินไปจัดเลือกตั้ง สี่พัน ล้านบาทปัญหาของประเทศปลดล็อกไม่มีอะไรทำให้ประเทศเสียหายเท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปส่วนพลเอกประยุทธ์นะครับบรรยากาศที่ดูชื่นมื่นเพราะเห็นพรรคพลังประชารัฐมาต้อนรับนั้นกลายเป็นความเคร่งเครียดหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นงุ่นง่านราวกับคนที่ไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ได้นะครับการอภิปรายวันนี้ทั้งหมดถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยในส่วนพลเอกประยุทธ์นะครับในโซเชียลว่าเป็นการแสดงความไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับเป็นการอภิปรายที่เต็มไปด้วยความเกลี้ยกล่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิดหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจต่างๆนานาสาระสำคัญที่พลเอกประยุทธ์อภิปรายในวันนี้ในสภานั้นส่วนใหญ่เป็นการโทษคนอื่นนะครับโทษโลกนะครับโทษฝ่ายค้านนะครับโทษอดีตรัฐบาลนะครับว่าเป็นต้นตอของปัญหาต่างๆรวมทั้งไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดคือมีการเปรียบเปรยนะครับตัวเองว่าเป็นเสมือนพระรามหรือพระลักษณ์ใน วรรณวรรณคดีเอกของไทยเรื่องรามเกียรติ์นะครับซึ่งโชคดีที่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในสายนาฏศิลป์นะครับถ้าเป็นคนที่อยู่ในสายนาฏศิลป์เขาจะทราบว่าการที่คนคนหนึ่งเปรียบเทียบตัวเองเป็นตัวละครที่สำคัญในเรื่องอย่างวรรณคดีอย่างรามเกียรติ์นั้นถ้าเป็นสายนาฏศิลป์สายโขนนั้นการเปรียบเทียบอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการเปรียบเทียบที่เป็นการเล่นของสูงมากเกินไปแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในสายนาฏศิลป์สายโขนก็เลยอาจจะไม่มีมุมมองว่าเรื่องพระรามนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวรรณคดีหรือสัญลักษณ์ของความคิดเรื่องอำนาจแบบไทยๆยังไงบ้างนะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนพระลักษณ์พระรามพระลักษณ์นะครับซึ่งพร้อมจะยิงศรแล้วก็ฝ่ายค้านเนี่ยเปรียบเสมือนทศกัณฐ์นะครับพลเอกประยุทธ์วันนี้อาการในการอภิปรายถือว่าไม่ค่อยดีนะครับเต็มไปด้วยความหงุดหงิดโควิดก็โทษว่าไม่ได้เป็นเพราะรัฐบาลสรุปคือรัฐบาลไม่มีอะไรผิดเลยโควิดก็มาจากโลกภายนอกรังแกรัฐบาลรังแกคนไทยนะครับ